เป็นคุณแม่แล้วตอนนี้
เออเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ไม่ชินเลยอ่ะ
<laughs>
ก็ดีนะคะ ชีวิตก็ เปลี่ยนไปอีก step หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เราก็ยังคงความเป็นตัวเรา แล้วเราก็ part ที่เราเป็นคุณแม่ เราก็เป็นคุณแม่ ที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องสลับ หลายโหมดในหนึ่งวันค่ะค่ะ
ตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้น้องเข้าเดือนที่7ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะออกงานครั้งแรก
ครั้งแรกในรอบเกือบ2ปีได้
โอ้โห
เออ
ใช่ ตอนนี้ก็เลยตื่นไมค์ตื่นไฟตื่นคนอยู่นิดนึงค่ะใช่
ยังห่วงน้องไหมคะตอนออกมารับงานอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยแหละก็เลยต้องใส่แมสตลอดใช่
อ่า
นี่ก็คือแต่งหน้ามาครึ่งเดียว ถอดแมสไม่ได้เพราะมันไม่ได้แต่งข้างล่าง
<laughs>
ชีวิตความเป็นคุณแม่เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เออ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เรามีความ ใจเย็นลง มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความคิดถึง ลูกเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย จากแต่ก่อนมันมีแต่ว่าตัวเรางานของเรา เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันเป็นเหมือน ลูกอันดับแรก อะไรก็ลูก ออกไปช้อปปิ้งก็ซื้อให้ลูก อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ
ทุกอย่างคือลูกก่อนอันดับแรก
ทุกอย่างคือลูกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือลูกมา number one เลยใช่ไหมตอนนี้ค่ะ
สุดๆ
คือเรียกว่าแบบเปลี่ยน mindset ในการใช้ชีวิตเลยด้วยใช่ไหม
<laughs> ค่อนข้างเปลี่ยนเยอะนะ แบบเหมือนเราแบบ พอเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ เราจะนึกถึงว่า โอเค ลูกจะโอเคไหม แบบ นี่นั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คิดว่าตัวเองจะแบบเปลี่ยนได้ขนาดนี้ไหมคะจริงๆแล้วแบบพอย้อนกลับไป
จริงๆแล้วเราตั้งกฎกับตัวเองไว้นะว่าต่อให้มีลูกเนี่ย เราก็ยังจะต้องเป็นตัวของตัวเอง ที่แบบยังต้องทำงานยังเป็น working woman ยังออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีลูกปุ๊บอะเรารู้สึกว่าแบบ เราอยากอยู่กับลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เปลี่ยนไปนะจากสิ่งที่ตั้งใจไว้อย่างเงี้ยค่ะ
น้องเลี้ยงยากไหมคะ
เออเลี้ยงยากไหมไม่ยากเลย ไม่ยากเลย แล้วก็เป็นเด็กที่แบบอารมณ์ดีมากๆ ไม่งอแงไม่อะไร แล้วก็ทำอะไรเป็นเวลาดื่มนมตอนนี้
อ่า
ทานข้าวตอนนี้เป๊ะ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 ง่วงนอนเหมือนแบบ เหมือนทามากอจิอ่ะแบบว่า เป็นระบบระเบียบมาก
เออคือแบบไม่มีงอแงหรือว่าแบบว่าแบบออกมากลางดึกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ งอแงไหมก็มีบ้างนะมีบ้างเวลาน้องหิวเวลาน้องแบบ
ตามภาษาเด็ก
ง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยปกติของเด็กทุกคนเลยอะค่ะ
อย่างปัญหาที่คุณแม่เขาเจอกันบ่อยมากคือคุณแม่ไม่มีเวลานอนอย่างเงี้ยพี่น้ำชาแบบนอนน้อยนอนกี่ชั่วโมงต่อวันนะ
ก่อนหน้านี้นะได้นอนวันละ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
3 ชั่วโมงเอง
เป็นเวลาประมาณ5-6เดือน เพราะว่าเราต้องปั๊มนม อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ประมาณนั้นก็ร้องไห้นะวันแรกอะรู้สึกว่าแบบ
ไม่ไหวเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตารางของแต่ละวันมันเปรียบในเรื่อง หมดมันไม่ตรงตาม
ทำอะไรไม่ได้เลยแบบ คือแค่เวลานอนอะวันละ3ชั่วโมงจริงๆตอนแรกที่แม่ๆทุกคนเขาบอกว่าแบบนอนเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยคุยกับมีพี่ลีเดียเคยบอกน้ำชานอนเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบมันก็คงไม่ได้โหดมั้งใครจะไปนอนได้วันละ3ชั่วโมงปรากฏคือแบบ
นอนได้
ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงจริงๆนะแบบ
นอนวันละ3 ชั่วโมงมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ6-7เดือนได้อะค่ะตานี่แพนด้าเลยนะใช่
ตอนนี้ได้นอนเยอะหรือยังครับพี่น้ำชา
ได้นอนเยอะขึ้นหรือยัง
<laughs> คืนแรกที่ได้นอน ตื่นมารู้สึกแบบ
สวัสดี
สวรรค์มากเลยอะ
มีอะไรให้ลุ้นในทุกๆวันไหมครับในการเลี้ยงน้องน้ำทะเล
พัฒนาการนะคะเขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆแล้วเราก็สิ่งหนึ่งที่สนุกมากในการมีลูกก็คือ
อ่า
พอเขาทำอะไรได้สิ่งใหม่มาอย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นมากเลยว่าแบบเฮ้ยน้องเริ่มคลานได้แล้วว่ะน้องเริ่มแบบ ยิ้มแล้วน้องลืมตาแล้วคือทุกๆวันน่ะมันจะมี
ตื่นเต้นกับทุกอย่าง
ตื่นเต้นกับทุกอย่างค่ะใช่
พี่วาวช่วยดูแลยังไงไหมคะคุณสามี
ก็ช่วยๆกันนะคะแต่พี่วาวเขาจะเป็นคนที่ออกไปจากบ้านเยอะกว่าชาออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยส่วนชาก็จะแบบงานของชาก็คือ work from home ได้
เขาแบบช่วยดูแลได้เหมือนแบบคุณแม่เลยไหมคะยกเว้นแบบให้นมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลแทนเราได้เลยไหม
ใช่
น้ำเทนได้ไหม
เอ่อ part ในการดูแลเนี่ยมีพี่เลี้ยงเข้ามา
ด้วย
ค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วก็ชาเพราะชาอยู่บ้านเยอะพี่วาวเขาก็จะมาดูลูกตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าก่อนออกไปทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ว่าพอแบบเพิ่งจะ6-7 เดือนแต่คุณแม่หุ่นแซ่บมากเลยค่ะ
หุ่นก็ยังเสียมาก
อ๋อ
ก็ยัง <laughs>
ขอบคุณค่ะก็ทำทุกอย่างนะแบบออกกำลังกาย คุมอาหาร ทุกอย่างเลยเพราะเรา ไม่รู้นะคนเคยแบบนี้มันเหมือนพอมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า มันไม่ได้อ่ะมันแบบเห็นแล้วมันหดหู่ใจมากเลยดูกระจกแล้วแบบ ตายนี่ฉันจริงๆเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วสรุปเราก็เหมือนเราก็กลับมาพยายามทำทุกอย่างให้กลับมาไวที่สุดอะค่ะ
อันนี้คือกลับมาเท่าเดิมก่อนที่จะมีน้องก่อนที่จะท้องเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออ
หรือว่าผอมลงกว่าเดิม
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ผอมลงกว่าเดิมนะผอมลงกว่าเดิมก่อนที่จะท้องอีก
อ๋อ อ๋อ
ด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนคุมอาหารแบบติดลมอ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันได้คืบจะเอาศอกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผอมได้อีกอยากผอมอีกอะไรแบบเนี้ยประมาณ
คือถึงแม้จะมีน้องแต่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองหุ่นพัง
ใช่ค่ะชาว่าแม่ๆทุกคนนะเหมือนผู้หญิงทุกคนนะเนาะฉันมองว่า ต้องดูแลตัวเองไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ตามไม่ว่าจะแบบ ไม่มีความเชื่อว่าตัวเองจะผอมได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้นะถ้าแบบ โหดกับตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีคนเข้ามาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับพี่น้ำชา
อย่างเป็นคุณแม่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เยอะอยู่นะว่าทำยังไงทำไมแบบ หุ่นกลับมาเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคำตอบก็คือทำทุกอย่าง
<laughs>
กี่เดือนคะกว่าจะได้กลับมาขนาดนี้จากวันแรกที่เราตั้งใจเรา
ประมาณ2เดือนได้เพราะชาแบบ เหมือนก่อนหน้า2เดือนที่จะลดอะค่ะไม่ได้ตั้งใจจะลดนะก็คือ เรียกว่าอะไรโฟกัสเรื่องการกินการอยู่ให้เต็มที่เพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราจะเหมือนค่อยๆเฟดแล้ว ค่อยๆจะกลับมาทำงานจะใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มตั้งใจลดประมาณ2เดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนที่สองเลยไหมคะ
ใช่
พักก่อนหายใจแรงมากพี่น้ำชา
<laughs> อยากมีไหมอยากมีนะแต่ว่า โอ้โหมานั่งกลับไปคิดได้นอนมาละ3ชั่วโมงเป็นเวลา5เดือน แล้วก็ช่วงใกล้ๆคลอดก็คือแบบโทงเทงมากมันแบบท้องมัน ใหญ่มากอ่ะก็ ยังไม่ได้คำตอบนี้เลยอ่ะว่าจะมีอีกคนไหมอะค่ะใช่
เออ คุณสามีว่าไงว่าได้คุยเรื่องนี้กันหรือยังคะว่าจะมีอีกคนเมื่อไหร่ยังไงดีอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่เลยตอนนี้ก็เลยแบบ
แล้วแต่เรา
เอาถ้างั้นเก็บไข่ก่อนละกันไปฝากไข่ก่อนเพราะว่าถ้ายังไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่สมมติวันหนึ่งเราอยากจะมีขึ้นมาเราจะได้แบบ
รอมี
ลูกเราจะได้สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คุยกันไว้อยากมีสักกี่คนดีครับพี่น้ำชา
ในใจอะอยากมีสองนะคะแต่ว่าพวกเทรนด์ลูกแฝดอะไรเงี้ยไม่เอารู้สึกว่า
อืม
ไม่ไหวหรอไม่ไหวเนาะ
ทีละคนทีละคน
ปรบมือให้มากคนที่มีลูกแฝดทุกคนคือแบบทำได้ไง
เออ
<laughs> ใช่ค่ะก็ประมาณนี้ไม่สองก็แค่นี้ก็พอใช่ค่ะ
คุณยายก็ค่อนข้างที่จะเห่อด้วยเช่นกัน
มาก
น่าจะเห่อะทั้งบ้าน
ไอจีคุณยายก็คือไม่มีรูปลูกเลยรูปลูกทั้งหมดรูปน้ำทะเลหมดเลยทั้งไอจีค่ะใช่
ใครเห่อะสุดคะในบ้าน
คุณแม่ค่ะคุณแม่ชาโฟโฟแบบ คือเห่อะมากอะแบบแม่เป็นห่วงฉันบ้างไหมเนี่ยฉันเหนื่อยนะฉันไม่ได้นอนเลย เงียบ <laughs> ลูกอยู่ไหน
ถามไหมคะว่าตอนเราแม่เห่อะขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามเลยค่ะถามแค่ว่าแบบแม่สนใจซะบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีน้อยใจแบบ เอ๊ะยังรักเราอยู่หรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเทไปทางหลานหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปย์หลานหนักไหมคะคุณยาย
สุดๆค่ะก็แบบทุกอย่าง อะไรก็หลานหายใจเข้าหายใจออกเป็นหลานหมดเลยค่ะ
หลานคนแรกอะเนาะ
<laughs> ค่ะ